สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยน่าใช้ 1 คันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ กับ TOYOTA COROLLA ALTIS 1.8 ปี 2004 นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้เช็คให้ทุกระบบใช้งานได้ทันทีครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ สีสันเงาฉ่ำช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้ใช้ไป 170,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ กับรถมือเดียวป้ายแดง ทดสอบขับไกลมาจากโน่นเลยครับ เชียงใหม่มากรุงเทพนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ที่มีม่านหลังแบบดึงนะครับ เป็น 1.8 ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ Central Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ เบาะหนังเดิมจากโรงงานกว้างขวางนั่งสบายอึดทนเป็นลำดับต้นๆของรถน่าใช้ในประเทศเราแล้วครับ ถ้าใครเน้นใช้งานนะครับ รับประกันเลยว่าใช้ได้อีกยาวครับ แล้วก็คุ้มค่ากับเงินของท่านแน่นอนนะครับ กว้างขวางนั่งสบายดูดีพรีเมียมในราคา 145,000 บาทนะครับ ไม่ได้โม้นะครับ ราคานี้เจรจาต่อรอง แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ สมาชิกบ้านใกล้นะครับ ไปทดลองขับนะครับ อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 บ้านไกลเราจะส่งให้ถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ รับประกันรถไม่หายเงินอยู่ครบแน่นอน ถ้าเงินหายไปหรือรถไม่ถึงบ้านมาเก็บคืนที่ผมครับ อย่าลืมแจ้งมาจากช่อง YouTube นะครับ จะได้รู้กันทั้งสองฝ่ายช่วยตามรถช่วยตามงานได้ครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางไม่มีชนหนักภายในตกแต่งลายไม้เกียร์ขั้นบันได 1.8 นะครับ ระบบไฟฟ้า Central Lock Airbag ABS นะครับ กับสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีมาใน Altis ถือว่าครบ และก็ใช้งานได้สมบูรณ์แล้วครับ ภายนอกรอบคันเงาฉ่ำช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์เช็คให้ทุกระบบนะครับ ถ้าท่านต้องการรถสวยพร้อมใช้นะครับ ในราคา 145,000 บาท คุ้มหรือไม่ถูกใจหรือเปล่านะครับ ไม่ต้องไปซื้อรถหรูรถใหม่รถแพงก็ได้ครับ เรามาเก็บมือ 2 แต่เน้นสภาพครับ เน้นใช้งานหรูสบายสวยๆครับ รับประกันเลยว่าอึดทนใช้งานกันได้ยาวๆ ใช้ได้อีกหลายปีครับอะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลง่ายไม่แพงไปที่ไหนก็ซ่อมได้ครับ 1 เขาเป็นตระกูลแท็กซี่ครับอะไหล่เยอะช่างเก่ง ช่างที่ไหนก็ซ่อมให้ท่านได้ครับ เข้าไปศึกษาได้เลยครับในแฟนคลับแฟนเพจของ Altis ครับ ท่านจะได้ข้อมูลการซ่อมบำรุงอะไหล่ที่ไหนดี อู่เก่งๆอยู่ที่ไหน เข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ครับ มาทางมือ 2 ใส่ใจนิดหน่อยครับ เราจะได้ใช้รถได้อย่างราคาที่มันน่าจับต้องและดูแลสบายๆครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ จะพยายามหารถสวยๆมาฝากสมาชิกนะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า ภายในสวยสมบูรณ์ กว้างขวางนั่งสบายนำมาฝากนำมาให้สมาชิกเลือกนะครับ คันนี้นะครับ ถ้าชอบพร้อมจบ เดี๋ยวขับส่งถึงหน้าบ้านนะครับ โทรเจรจาสอบถามค่าใช้จ่ายได้เลย นานๆจะมีสวยๆเป็น 1.8 เป็นมือเดียวป้ายแดง 145,000 บาท คุ้มหรือไม่ท่านพิจารณา ผมทำหน้าที่ชี้เป้าและกล้าการันตีการจัดส่งนะครับ รับประกันว่าสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ รู้จักดีแน่นอนนะครับสำหรับ Altis ใช้กันสบายใช้กันคล่องๆ ใช้ยาวๆครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ติดตามและรับชมรวมถึงให้ความกรุณาให้ความสงสาร ช่วยดูโฆษณาให้ผมหน่อยนะครับ นี่นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆเนียนๆน็อตไม่ถอดฝาไม่ขัน เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ลองเช็คลองชมตรวจสอบด้วยตาจะโทรวิดีโอลิงก์ไลน์ขอรูปเพิ่มก็ได้นะครับ รับประกันเลยว่าสวยน่าใช้ใช้ได้จริง ใช้ได้ยาวคุ้มค่ากับเงินของท่านแน่นอนครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ให้ความไว้วางใจสำหรับผมก็จะยังคงหารถสวยๆนำมาเสนอนำมาให้สมาชิกได้เรียนรู้สภาพไปด้วยกันราคาก็หลากหลายครับขึ้นอยู่กับความ